วันนี้หิมะตก ดูสีผ้าพันคอจากสีดำกลายเป็นขาวๆเลย อุ้ย คิ้วกลายเป็นสีขาวเลย เหมือนหนังจีนเลยอะ เหมือนหนังจีนที่อะไรนะ หนังจิ้งจอกอะ <laughs> เทพหนังจิ้งจอกที่แบบว่าผมขาวคิ้วขาว มาครึ่งทางแล้วเดี๋ยวใกล้จะออกแล้ว ข้างหลังไกลๆเป็นเขาพ่อกับแม่มาสกีแล้วก็พ่วงลูกไว้ข้างหลัง เป็นรถ จักรยานแบบที่พ่วงจักรยาน เป็นที่นั่งเด็กแบบที่พ่วงจักรยานแต่ว่าอันนี้เขาแบบเอามาพ่วงกับ กับตัวพ่อ แล้วก็เปลี่ยนล้อเป็นแบบว่าเป็นเป็นเหมือนไม้สกีไปตรงล้อ ไปแล้ว ดีจังเอาลูกมาด้วยเสร็จแล้วค่ะเพิ่งออกมาจากลานสกี หิมะตกแบบว่าตอนนี้ตกแรงมาก เออขนตากับคิ้วมีความหิมะติดหน้า คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วเพราะว่าวันนี้เป็นเย็นวันเอ้ยไม่ใช่นี่มันเริ่มมันเริ่มดึกละเริ่มดึกว่าวันอาทิตย์แล้วพรุ่งนี้เป็นวันทำงาน แล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะหน้าชาชาชามาก เขาเพิ่งจะเปิดไฟอ่ะ มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะวันเนี้ย มัวมัวมืดมืดไปหมด เดี๋ยวเดินกลับบ้านแล้วนะ
อินบิวมาม่าอินฟินแลนด์ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ